สวัสดีครับหมอทีมนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมา คุยกันนะครับ เรื่อง วิธีการที่คุณจะทำนายว่าคุณจะสามารถลดความอ้วนได้สำเร็จหรือไม่คอร์สนี้นะครับสำหรับ คนที่เริ่ม กำลังจะลดความอ้วนนะครับ ก็ต้องรู้ก่อนว่าจริงๆการลดความอ้วนนะครับ หรือว่าการทำอะไรก็ตามให้ประสบความสำเร็จนะครับ ทุกคนที่ประสบความสำเร็จในแต่ละสายงานก็ตาม หรือแม้แต่เรื่องสุขภาพหรือการลดความอ้วนก็ตาม เราสังเกตเห็นว่าคนที่มีเป้าหมายที่มีคุณภาพที่ดีนะครับ จึงจะสามารถลดความอ้วนได้ง่าย
นะครับวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องวิธีการทำนายวิธีนะครับการ ทำนาย ว่าคุณ ลดความอ้วน สำเร็จหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันสักนิดนึง
จริงๆแล้วเนี่ยวิธีการทำนายว่าคุณสามารถลดความอ้วนได้สำเร็จหรือเปล่าเนี่ยผมบอกได้ทันทีถ้าคุณเล่าให้ฟังว่า1นะครับ สัดส่วนหรือรูปร่างที่คุณต้องการคืออะไร
สัดส่วนนะครับคุณไปหากระดาษมาหนึ่งใบนะครับแล้วคุณก็มาลองดูซิว่าสัดส่วนหรือรูปร่างที่คุณอยากได้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ
สัดส่วนหรือรูปร่างที่คุณอยากได้เป็นยังไงบ้างเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ถ้าสัดส่วนมันโดนใจนะครับเป้าหมายก็จะเร้าใจถ้าสัดส่วนมันไม่โดนใจเป้าหมายก็จะไม่เร้าใจครับดังนั้นสัดส่วนหรือรูปร่างที่คุณอยากได้เนี่ยอย่างน้อย นะครับอย่างน้อยผมเชื่อว่านะครับคนที่ตั้งเป้าหมายสัดส่วนและรูปร่างเนี่ยแค่นึกถึงอ่ะคุณยังไม่ได้ผอมถึงขนาดนั้นนะคุณก็ยังรู้สึกเลยว่ามันเร้าใจมันตื่นเต้นคุณจะอยากตื่นขึ้นมาตอนเช้าเพื่อมา ออกกำลังกาย ก่อนนอนคุณจะแทบจะเตรียมชุดนอนรองเท้านะครับเตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างไว้เพื่อสำหรับการออกกำลังกายตอนเช้าเลยหรือว่าบางคนเนี่ยรู้แล้วว่าตอนเช้าอ่ะไม่ว่างแต่อยากได้สัดส่วนอย่างเงี้ยโหนึกทีไรรู้สึกแบบตื่นเต้นนะหัวใจนี่แบบเต้นตุบๆๆเลยนะครับแสดงว่าสัดส่วนนี้เป็นสัดส่วนที่เร้าใจคุณทำให้คุณสามารถเตรียมอาหารสำหรับมื้อเช้าได้บางคนบอกว่าก่อนลดความอ้วนเนี่ยไม่เคยทานมื้อเช้าเลย แต่พอคุณหมอบอกว่าการทานมื้อเช้าช่วยให้ลดความอ้วนได้ง่ายขึ้นก็ตื่นมาเตรียมมื้อเช้าเลย ด้วยเหตุผลข้อแรกครับคือสัดส่วนหรือรูปร่างเนี่ย เป็นสิ่งที่ เราอยากได้ครับแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันดูตื่นเต้น
ถ้าคุณตอบได้ว่า ทำไม นะครับ จึงอยากได้ข้อหนึ่ง ทำไมจึงอยากได้ ข้อหนึ่ง
อันนี้จะยิ่งเป็นการตอกย้ำนะครับข้อ1คือสัดส่วนและรูปร่างที่คุณอยากได้แล้วคุณสามารถตอบได้ว่าทำไมจึงอยากได้ข้อ1อย่างเช่นผมเนี่ยอยากได้สัดส่วนที่ผมอยากได้เพราะว่า ผมอ้วนมากจนกระทั่ง คุณแม่ผมเนี่ยบอกว่าผมเนี่ยหน้าบวม แล้วเริ่มรู้สึกเหมือนคนแบบเหมือนไปทานยาสเตียรอยด์มาหรือเป็นโรคไตอันนี้ประเด็นแรกนะประเด็นที่สองว่าทำไมผมถึงอยากผอมลงเพราะว่า ผมขึ้นจาก50กิโลไป85กิโลเนี่ยมันขึ้นไปเยอะและทำให้ผมเริ่มมีอาการปวดเข่าขึ้นมาจริงๆอะผมเป็นเข่าเสื่อมจากการเล่นบาสเกตบอลตั้งแต่ตอนม.3 และเป็นเข่าเสื่อมจากกีฬานะครับเฉพาะเข่าซ้ายอย่างเดียวมันไม่เคยมีอาการเลยจนกระทั่งผมน้ำหนักขึ้นถึง85นะครับ3ก็คือเพราะว่าผมเริ่มมีน้ำตาลขึ้นสูงครับไขมันสูงความดันสูงมีไขมันเกาะตับมีพังผืดที่ตับแล้วก็ไวรัสตับอักเสบบีผมอะจากตอนแรกเป็นพาหะมาเริ่มก่อโรคขึ้นมาดังนั้นผมมีทำไมเยอะนะครับพอผมมีทำไม ข้อ1ย่อย2 3นะครับคุณลองหาดูครับ4 5ถ้าคุณมีทำไมหลายๆข้อนะครับไอ้ตัวทำไมเนี่ย ยิ่งคุณมีทำไมเยอะ ว่าทำไมคุณถึงอยากได้สัดส่วนหรือรูปร่างข้อ1เนี่ยยิ่งทำไมเยอะคุณจะยิ่งมีแรงเยอะนะครับบางคนลดความอ้วนเพราะว่าตัวเองเริ่มเป็นเบาหวานแล้วบางคนลดความอ้วนเพราะว่าอยากได้สุขภาพที่ดีบางคนลดความอ้วนเพราะว่าตอนนี้แฟนเริ่มทักแล้วนะครับแล้วก็กลัวว่าตัวเองอ่ะ จะ มีความสัมพันธ์ที่ถดถอยลงนะครับกับแฟนคนปัจจุบันหรือบางคนนะครับ รู้สึกว่าเวลาอ้วนขึ้นเนี่ยความมั่นใจในที่ทำงานหรือความมั่นใจในโรงเรียนในมหาลัยเนี่ยมันลดน้อยลง บางคนจึง หาทำไมให้เจอครับถ้าคุณหาทำไมเจอคุณจะสามารถลดสัดส่วนและรูปร่างได้อย่างรวดเร็ว
ตะกี้ข้อ2ถามว่าทำไมจึงอยากได้ข้อ1ข้อ3ถามว่าทำไม คุณจึงเชื่อ ว่าคุณทำได้ ว่าคุณ นะครับ ทำข้อ1ได้
อย่างเช่นนะทำไมผมจึงเชื่อว่าผมสามารถ มีสัดส่วนและรูปร่างที่ลดลงได้เพราะว่าผมเห็นคนอายุ80ที่เมืองนอกสามารถมีหุ่นดีได้ผมเห็นคนที่น้ำหนัก150กิโล จนน้ำหนักปัจจุบันเหลือ75ได้ผมเห็นคนบางคนที่ อ้วนตั้งแต่เด็กๆแล้วสามารถผอมได้ผมเห็นแบบอย่างมากมาย แล้วสิ่งที่ผมทำก็คือพอผมคิดว่าเอ๊ะผมจะทำได้ไหมเพราะว่าตอนนั้นผมหนัก85กิโลแล้วผมอยากจะลดลงให้ตัวเล็กเท่าเดิมเหลือน้ำหนักตอนนั้นประมาณสัก50กว่า55ประมาณนี้ซึ่งมันต้องลดประมาณ30กิโลผมก็ไปหาตัวอย่างว่าเอ๊ะ มีคนทำได้ไหม ถ้าคนทำได้ผมก็จะไปหาต่อว่าคนนั้นทำด้วยวิธีไหนแล้วผมก็ไปเลียนแบบเขาในสิ่งที่ผมสามารถทำได้คล้ายๆเขา ถ้ายิ่งผมหาทำไม ได้เยอะนะครับ ผมจะยิ่งสามารถลดความอ้วนได้ค่อนข้างง่าย หัวข้อวันนี้คือวิธีการทำนายว่าคุณจะลดความอ้วนได้สำเร็จหรือไม่ ผมสามารถทำนายได้เลยถ้าคุณสามารถตอบ 3 ข้อนี้ได้ เพราะว่าการตั้งเป้าหมายในการลดความอ้วนสำหรับคนที่เริ่มลดวันนี้สำคัญมากเลย 1. ถ้าคุณสามารถ บอกได้ว่าสัดส่วนและรูปร่างที่คุณอยากได้คืออะไร ถ้าคุณบอกว่ารอบเอวคุณจะเท่าไหร่ รอบอกคุณจะเท่าไหร่ ต้นแขนต้นขาคุณจะเท่าไหร่ คุณต้องได้สัดส่วนก่อน หรือว่า คุณอยากรู้ว่าตอนคุณผอมคุณเป็นยังไง ให้คุณเอารูปของคุณเนี่ยไปแต่งก็ได้ครับ ไปแต่งโดยใช้แอปพลิเคชันในมือถือ แล้วดูซิว่าถ้าคุณไม่เคยผอมมาก่อนเลยเนี่ยเด็กๆ คุณลองไปทำซิว่าถ้าคุณผอมเนี่ยสัดส่วนคุณจะเป็นอย่างไร คุณหาให้ได้ก่อน ข้อที่ 2 คุณหาว่าทำไมจึงอยากได้ข้อ 1 ให้ได้ ยิ่งทำไมคุณเยอะ คุณหาคำว่าทำไมจึงอยากลดข้อ 1 ได้ คุณก็จะยิ่งมีแรงบันดาลใจมากขึ้น 3 คือ คุณหาให้ได้ว่าทำไมคุณถึงเชื่อ ว่าคุณสามารถทำข้อ 1 ได้ คุณไปหาตัวอย่างนะครับ ถ้าคุณหนัก 150 โล คุณไปหาที่ว่ามีใครบนโลกใบนี้ไหมที่หนัก 150 โลแล้วผอมได้ ถ้าคุณหนัก 100 โล คุณไปหาว่ามีใครบนโลกใบนี้บ้างที่หนัก 100 โลแล้วผอมได้ ถ้าคุณหนัก 75 โล คุณไปหาก่อนว่าใครที่หนัก 75 โลแล้วผอมได้ อย่างเช่นคุณเคยเห็นผม หนัก 85 กิโลแล้วสามารถลดลงได้ คุณเห็นแฟนผมหนัก 90 โลทำได้ คุณก็จะรู้สึกว่า คุณสามารถทำได้แน่นอน ถ้าคุณได้ครบ 1 2 และข้อ 3 ครับผม คลิปนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่กำลังจะเริ่มต้นลดความอ้วนแต่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน ให้เริ่มจาก 3 ข้อนี้ก่อนครับ คลิปนี้ทำเพื่อคนไทยนะครับ สามารถแชร์ได้นะครับ เพื่อให้คนไทยหรือเพื่อนๆคุณเนี่ยได้มองเห็นแล้วก็ได้รู้ว่าทุกคนในประเทศไทยสามารถผอมได้ครับ